จมูกน้องโด่งมันสรพงษ์เหลือเกินวันก่อนมีคนเอิ้นว่าอ้ายเบิร์ดธงไชยเม่นบ่ นะ ประมาณนี้ครับ น้องจ๋า เอาเลยเต็มที่ อะไรนะแม่ ฮะ ใต้เงาโศก พี่คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาดอนาจใจนัก พิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจ พี่ยืนใต้เงาต้นโศกโศกเอ๋ยซึมเศร้าเหงาไป โศกเหมือนรู้ใจ ของพี่ ขอเพลงปูไข่ไก่หลงกำลังใจให้แม่ทีมปั่นวิวอยู่ทางบ้านด้วยครับลูก หวานหยดย้อยนะ หวานหยดย้อย หยาดเยิ้มแล้วเหงื่อเยิ้มมากเหงื่อย้อยเลย แม่ปูไข่ไก่หลง แล้วล่ะ
พอแล้วเดี๋ยวความหล่อหลุด ไม่หลุดใช่ไหมอ๋อ ไม่หลุด
โอ้แม่จะเอาเหรอมีแต่เศษแป้ง โอ้ เอาไปขึ้นหิ้ง ปูไข่ไก่หลงให้แม่ทีมปั่นวิวด้วยแม่โอ้โหซับตัวเองด้วยเอาละ
ใครวะ อย่าแหยง
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่ อ่ะ อ๋อมอบพัดลมให้ใช่ไหมครับอ้าวไม่ใช่ผิดฝั่ง อ่านกันอ่านให้21 พฤษภาครบรอบ1 ปี ของการแสดงคอนเสิร์ตในนามศิลปินอย่างเต็มตัว ภูมิใจในตัวลูกชายที่สุดจากแม่ สาวนนท์อ๋อเขียนติดกันนึกว่าสวนจันนนท์ จากแม่สาวนนท์นะครับขอบคุณมาก 10,000 บาทขอบคุณครับนี่รายชื่อนะครับ เวลาตรวจสอบจะได้ตรวจสอบถูกนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับผมมาก นั่งออกนั่งไม่ไหวแล้วเนี่ย